สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่ย้ายมาอยู่อเมริกาอย่างถาวร 8 เดือนกว่าแล้วเนี่ย ก็เริ่มจะคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตที่นี่นะคะ หลังจากที่เราได้รับกรีนการ์ดนะคะ บัตรประกันสังคม SSN นะคะ และมีบัตรอีกใบหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ ก็คือใบอนุญาตขับขี่นะคะ ซึ่งมันสำคัญมากจริงๆสำหรับการใช้ชีวิตอเมริกานะคะ เพราะว่าผู้คนที่นี่นะส่วนใหญ่เขาต้องขับรถไปไหนมามาไหนมาเองนะคะ มันไม่ได้มีรถประจำทางทุกที่นะคะ และที่สำคัญเนี่ย อเมริกาเขาใช้ใบขับขี่นะเหมือนอย่างกับบัตรประชาชนนะคะ พอพูดถึงตรงนี้แล้วทุกคนจะไม่รู้สึกว่ามีอะไรแปลกใช่ไหม น่าจะบอกให้นะคะว่า อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีบัตรประชาชนนะคะ และทะเบียนบ้านเหมือนประเทศอื่นนะ คลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เคยแนะนำไปแล้วล่ะเรื่องการไปสอบใบขับขี่นะคะ ถ้าเราสอบข้อเขียนผ่านนะคะ ถ้าหากว่าเรายังไม่พร้อมที่จะไปสอบภาคปฏิบัติเนี่ย เราไปขอใบอนุญาตฝึกหัดได้นะคะ บัตรตัวนี้น่าจะมีอายุ 1 ปีนะคะ หน้าตาบัตรเนี่ยก็ของคนอายุต่ำกว่า 21 เนี่ยมีรูปถ่ายนะคะ เป็นแนวตั้งนะ ส่วนคนที่มีอายุมากกว่า 21 ปีเนี่ย ก็จะเป็นบัตรที่ไม่มีรูปถ่ายนะ แต่ว่าเป็นแนวขวางนะคะ ระหว่างที่เราถือใบอนุญาตฝึกหัดนะคะ เราก็สามารถที่จะขับรถออกถนนใหญ่ได้นะคะ โดยที่จะต้องมีคนที่มีใบขับขี่อย่างน้อย 5 ปีเนี่ย เขานั่งเบาะด้านหน้าผู้โดยสารกับเราไปตลอดเวลานะคะ ก็ถือว่าเป็นการฝึกนะคะ และก่อนที่จะไปสอบใบขับขี่เนี่ย ก็ต้องไปทำบัตรประจำรัฐตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งในอเมริกาเนี่ยข้อกำหนดมันจะแต่ละรัฐมันจะไม่เหมือนกันค่ะ คือทุกคนต้องเข้าใจว่าอเมริกาเนี่ย มันนอกจากกฎระเบียบของประจำรัฐแล้วเนี่ย ยังมีกฎของรัฐบาลกลางอีกนะคะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ บัตรประจำรัฐของรัฐวอชิงตันนะคะ ข้อกำหนดของเขาก็คือว่าทุกคนที่อยู่ในรัฐนี้เนี่ย คุณสามารถที่จะไปขอบัตรประจำตัวรัฐได้นะคะ ทุกคนในนี้เนี่ยหมายถึงคนที่อยู่แบบผิดกฎหมายก็ได้ คนที่ไม่มีเอกสารเนี่ยก็สามารถขอได้นะ อย่างตัวอย่างของจินนี่นะคะ บัตรประจำตัวรัฐวอชิงตันใบนี้เนี่ยขอไว้ตั้งแต่ตอนที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาหาคุณสามีนะ ตั้งแต่ปี 2018 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนั้นเราก็เข้าใจว่าเราจะใช้เป็นหลักฐานแสดงความสัมพันธ์นะ ก็เลยไปขอไว้นะ ก็ใช้แค่หนังสือเดินทางอย่างเดียวนะ ก็ขอได้นะคะ แล้วข่าวที่ประกาศเกี่ยวกับเอกสาร Real ID นะคะ สำหรับคนที่ต้องการใช้ใบขับขี่แบบเดิมเนี่ยเป็น Real ID นะคะ ก็จะต้องไปเปลี่ยนใบอนุญาตขับขี่เนี่ยเป็นแบบ Enhanced Driver License หรือใบขับขี่ขั้นสูง EDL นะคะ ซึ่งบัตรประเภทนี้เนี่ยก็จะออกให้เฉพาะคนที่ถือสัญชาติอเมริกาเท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่ได้สัญชาติอเมริกาแล้วเนี่ยก็สามารถไปเปลี่ยนใบอนุญาตขับขี่ธรรมดาเนี่ยเป็นใบขับขี่แบบ Enhanced Driver License ได้ที่ DMV ได้นะคะ ก็จะได้ใช้เป็นหลักฐานแสดงตนนะคะเวลาที่เราไปติดต่อกับหน่วยงานรัฐ หรือ บินในประเทศได้นะคะ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ต้องใช้หลักฐานตัวอื่นเป็น Real ID แทนนะคะ ฟังดูแล้วนะคะเรื่องนี้เนี่ยจะกระทบและจำกัดสิทธิ์ของคนที่ไม่มีเอกสารและอยู่แบบผิดกฎหมายอย่างเดียวนะกลุ่มอื่นเนี่ยจะไม่กระทบนะคะ แล้ว Real ID มันคืออะไรนะหน้าตามเป็นอย่างนี้ค่ะนะตัวอย่างนะคะจะมี ที่หน้าบัตรนะคะมันจะมีรูปสัญลักษณ์รูปดาวอยู่นะคะนะเราจะมีสัญลักษณ์พิเศษ บนบัตรตามนี้นะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ และนอกจากใบขับขี่ขั้นสูงแล้วเนี่ยยังมีหลักฐานตัวอื่นไหมที่สามารถใช้แทน Real ID ได้นะก็มีนะเนี่ยตามนี้ค่ะหนังสือเดินทางนะตัวหลักๆก็คือหนังสือเดินทางนั่นแหละนะคะอย่างพวกเราก็ไปกรีนการ์ดก็ใช้ได้นะคะอย่างอื่นก็ตามนี้นะคะ ส่วนที่มาของประกาศฉบับนี้นะคะ เนื่องจากเหตุการณ์ในวันในวันที่ 11 กันยายนในปีคศ 2001 นะคะก็คือเมื่อ 20 ปีที่แล้วนั่นแหละนะคะว่า ผู้ก่อการร้ายเนี่ยกลุ่มอัลไคดะนะคะที่นำโดยบิลาดินนะได้วางแผนจี้เครื่องบินโดยสารของอเมริกา 4 ลำนะคะและบังคับบินชนตึกระฟ้า 2 ตึกในนครนิวยอร์กนะ เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ 3,000 คนนะคะ สมัยนั้นเนี่ยประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชนะคะก็ได้สั่ง ทหารเนี่ยกองทัพของอเมริกานะคะไปบุกที่อัฟกานิสถานนะคะเพื่อตามล่านายบินลาดินนะคะซึ่งในปี 2011 นะคะเขาก็ถูกสังหารที่ปากีสถานนะคะ จากเหตุการณ์ครั้งนั้นแหละนะคะอเมริกานะเขาก็ได้เพิ่มมาตรการนะคะเพื่อความปลอดภัยด้านการขนส่งนะคะและคณะกรรมาธิการนะคะในวันๆเนี่ยเขาก็ได้ร่างพระราชบัญญัติ Real ID โดยมีจุดประสงค์นะคะเพื่อจะเสริมสร้างความมั่นคงของชาติและได้รับอนุมัติจาก รัฐสภาคอนเกรสแห่งสหรัฐอเมริกาในปีคศ 2005 นะคะ ซึ่งหมายกำหนดเดิมเนี่ยเขาก็จะบังคับใช้ในวันที่ 1 ตุลา 2021 นั่นแหละนะแต่เนื่องจากโควิดเนี่ย ในสมัยของรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็ได้ขยายเวลาออกไปอีก 19 เดือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากวันที่ 3 พฤษภาคม 2023 ไปแล้วเนี่ย เวลาที่จะไปติดต่อกับหน่วยงานรัฐนะคะ หรือโดยสารเครื่องบินในประเทศน่ะจะต้องแสดงเอกสาร Real ID แล้วนะคะ ดูแล้วเนี่ยรัฐบาลกลางของสหรัฐก็ใช้เวลากว่า 18 ปีในการบังคับใช้กฎหมาย Real ID ฉบับนี้นะคะ โอเคจ้าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ